สวัสดีครับผมนัดปั่นไปแดกไปครับตอนนี้ผมอยู่ที่ถนนจอมทองครับแต่เสียงรถโคตรดังงั้นเดี๋ยวขี่ไปคุยไปดีกว่าเนาะ เดี๋ยววันนี้ครับเดี๋ยวจะซื้อร้านคั่วไก่ชื่อดังนะครับของย่านจอมทองนะครับ ก็อยู่ในซอยนี้ ซื้อแล้วเดี๋ยวไปหาที่กินกันครับ นี่ครับ คั่วไก่จอมทอง ก็ตอนนี้ยังมีโควิดอยู่ครับต้องซื้อกลับบ้านงั้นเดี๋ยวเราไปสั่งกันครับ
ก็ทะเลหนึ่ง ไม่ใช่แหวนนะ
โอเคซื้อเสร็จแล้วเดี๋ยวเราไปกันครับจะไปกินที่ตลาดน้ำวัดไทรกันโอเคปะ ก็อยู่ตรงถนนเสียงมันดังครับโอเค เลาะไปตามซอยนี้ฮะ เดี๋ยวเราก็เลี้ยวซอยนี้เลยครับนะก่อนขึ้นสะพานเนี่ย โอเคเลี้ยว ก็เลาะซอยนี้ไปฮะ ก็จะไปออกวัดบางขุนเทียนในนะครับนะ ถ้าเกิดเมื่อกี้นะครับถ้าเราวิ่งขึ้นสะพานไปนะครับก็จะไปวัดบางขุนเทียนนอก แล้วก็วัดบางขุนเทียนกลางครับนะแต่ไปทางนั้นมันง่ายไป เลาะไปครับเดี๋ยวเราจะไปออกหลังวัดนะฮะ แถวนี้ผมก็ มาสำรวจหลายครั้งแล้ว ก็น่าจะถึง10 ครั้งแล้ว ก็คือค่อนข้างทะลุปุโป่งอยู่นะ แถวนี้ คือบางทีผมมาแบบไม่ถ่ายไง แบบสมมุติว่า กลับมาจากบางขุนเทียนผมมาแถวนี้ผมก็ ลองวิ่งล่อนดูนะ นี่ออกมาหลังวัดครับ โอเค เดี๋ยวเข้าไปตรงท่าน้ำวัดหน่อยนะ ตรงนี้คือคลองบางขุนเทียนนะครับไอทางไปวัดไซเนี่ยผมเคยแนะนำไปทีหนึ่งนะครับนะ วันนี้ผมจะลองแนะนำไปอีกทางครับคือวันนี้จะไปทางที่ไกลขึ้นนะฮะ แต่รับรองว่าทางนี่สวยมากก็จะอ้อมไปถึงวัดศรีสุขเลยนะฮะแล้วก็จะตีกลับขึ้นไปตรงวัดไทรครับโน่นครับตรงนั้นวัดบางขุนเทียนกลางนะฮะ นี่เดี๋ยวเราก็จะขึ้นสะพานนี้ไปแล้วก็จะเลาะไปเรื่อยๆนะครับนะไปถึงวัดศรีสุขโอเคครับงั้นไปกันดีกว่าฮะ ก็ไอทางวันนี้นะครับ มันจะเป็นทางแบบอ้อมๆเลยนะฮะ นี่เดี๋ยวไปทางนี้ครับ คือทางไปวัดศรีสุขอ่ะ ไอ้วัดศรีสุขนี่นะครับนะ อีกนิดเดียวก็ออกพระราม2แล้ว โอเคตรงไป นะฮะ เจอซอยแรกแล้วเลี้ยวเลย นะครับ ข้างหน้านะครับจะมีสะพาน ไอ้สะพานเนี่ย ที่เราเห็นจากตรงวัดนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราจะข้ามไป โอเค ครั้งนี้มอไซค์วิ่งขึ้นมาตลอดนะ ลงมาเลยครับ นี่ไงแป๊บเดียวโผล่มาบนสะพานแหละ คือไอ้เด็กสองคนนั้นมันตกปลาในวัดเลยเหรอวะ นะฮะ โอเคครับก็เดี๋ยวก็จะเลาะคลองนี่ไปนะฮะก็เลาะไปออกวัดศรีสุขนะแล้วก็ตีย้อนขึ้นไป วัดไทรนะครับทางวันนี้เป็นทางอ้อมนะครับนะ แต่เป็นทางที่ผมอยากโชว์ทางอ่ะนะมันเป็นทางเลาะสวนโอเคไปกันไปลง ไป นะครับ เหมือนลมฝนจะมาเว้ย แต่เพิ่งตกนะ อีกสักชั่วโมงค่อยตกก็ได้ ขอถ่ายก่อน นะฮะช่วงโควิดก็ต้องทำอย่างนี้ฮะ นะ ช่วงนี้มันล็อกดาวน์เดือนหนึ่งไง นะครับ ไปไหนก็ไม่ได้นะครับนะ ผมก็เลยถ่ายในกรุงเทพเนี่ย แล้วไอ้ในกรุงเทพเนี่ยนะครับ ก็ดันนั่งกินไม่ได้นะฮะเลยต้องทำอย่างนี้แหละ โอเค ออกมาซอยนี้แล้วก็ทะลุไปซอยต่อไปเลย อย่างที่บอก ทางไปวัดไทรนะครับถ้าเกิด อยากไปแบบใกล้ๆนะฮะ เนี่ยเดี๋ยวขี่ไปถึงแยกต่อไปเนี่ย ก็ออกเลย นี่ครับขี่ถึงแยกนี้นะฮะ นี่นะครับถ้าเกิดเลี้ยวไปทางนี้นะฮะมันก็ ตรงไปนะครับ ฝั่งตรงข้ามถนนนะฮะ จะมีซอยเข้าไปนะครับนะทะลุไปวัดไทร แต่ทางนี้ผมเคยเฉลยแล้วไง นะฮะ วันนี้อย่างที่บอกตรงไปวัดศรีสุขนะครับ ถึงวัดศรีสุขแล้วก็ ตีอ้อมพาขี่วนเล่นๆแนะนำทางนี่ครับ ร้านนี้นะฮะ เนทูล่านะครับ มันมีอีกร้านหนึ่งภูมิใจการ์เด้นไม่รู้ร้านเดียวกันป่ะนะ ก็อยู่ใกล้กันนะครับสองร้าน เป็นร้านดังแถวนี้เลยนะฮะ ก็ผมไม่เคยมานั่งเคยได้ยินนักปั่นจักรยานที่ผมรู้จักเขาพูดอยู่นะฮะ เลาะไป นะครับ ก็ทางนี้ก็จะไปออกพระราม2นะ ไปออกได้เลยนะครับ เป็นทางเลาะที่ไม่ค่อยมีรถนะครับ นะ ตั้งแต่ผมเจอทางนี้ผมก็ไม่ไปทางใหญ่อีกเลยจะบอกว่าไม่มีรถเลยก็ไม่ใช่นะครับเพราะมอเตอร์ไซค์เขาก็วิ่งอยู่นะ โอเค
เอาไปจะไปตรงไหนอ่ะ
เลาะชุมชนไปครับ ขอบคุณครับ ไป
นั่งขัดหน้าบ้าน
เนี่ยครับ เป็นไงครับทางสวยๆ เลาะกันมาได้นะฮะ ก็คือถนนเส้นนี้มันก็จะขนานกับคลองบางขุนเทียนไปเรื่อยๆนะ นี่ขึ้นสะพานนะครับ สะพานนี้นะครับ สวยมาก นะ ก็แถวย่านนี้นะครับนะ ผมก็ลองขี่มาหลายซอยแล้ว ก็ทางนี้ผมก็เจอมาได้สักพักหนึ่งเจอมาได้สักครึ่งปีแล้วแหละแต่ยังไม่เคยแนะนำทางมานะ โอเค งั้นตรงไปต่อครับ โอเคลงนะ อันนี้ก็เลาะกำแพงไปนะ กำแพงหมู่บ้านเนี่ย โอเค เลี้ยว เนี่ยครับความสนุกของการปั่นจักรยานนะฮะ คือเราไม่จำเป็นต้องไปที่แบบใหม่อะไรมากมายนะครับนะ คือแบบว่าอย่างถ้าเกิดสายทัวริงออก ต่างจังหวัดออกอะไรอย่างเงี้ยเขาจะไปแบบที่ใหม่ มันก็สนุกอีกแบบหนึ่งนะ แต่ถ้าเกิดขี่แบบนี้นะครับ นะ ไปที่เดิมๆบ้างนะฮะแต่แบบ หาทางใหม่ไปเรื่อยๆนะครับนะ วันหนึ่งเจอเส้นหนึ่งอีกวันหนึ่งเจอคลองหนึ่ง แล้วเราก็ตัดกันไปตัดกันมานะครับนะ มันสนุกตรงเนี้ยครับนะได้รู้ซอยเล็กซอยน้อยนะฮะ ผมไม่ได้คุยนะ ผมว่า ตัวผมเนี่ย ดีไม่ดีผมรู้ทางมากกว่าเจ้าถิ่นอีกนะ มีครั้งหนึ่งนะครับผมไปแถวพระประแดงนะฮะเจอคนมาถามทางผมนะครับ นะบอกจะไปวัดโมกนะ ผมก็แนะนำทางเขาบอก พี่วิ่งเลียบคลองไปเลยเดี๋ยวก็ถึงนะ คือมีมอไซค์มาถามผมไง โอเค ถึงตรงนี้ก็ ตรงมาทางนี้ครับ เมื่อกี้ถ้าเลี้ยวไปนะครับนะก็ไป ออกพระราม2แต่เราจะไปแค่วัดศรีสุขนะฮะ ก็คือนั่นแหละ คือบางที่อ่ะ ผมไปแบบไกลๆบ้านผมเลยนะครับ แล้วเจอคนมาถามทาง นะฮะ ผมบอกเขาไปแบบทางลัดได้อ่ะนะฮะ แบบเราไม่ใช่คนเจ้าถิ่นนะ แต่เราสามารถบอก ทางลัดได้เหมือนคนเจ้าถิ่น นะครับ แล้วผมบอกให้ว่าจักรยานเนี่ย มันโคตรเจาะลึกเลย นะครับ ทางเล็กทางน้อยนะ โอเค ก็ทะลุมาที่ซอยกลางอีกครั้งหนึ่งนะ เดี๋ยวเราก็จะไปเข้าตรงวัดศรีสุขนะครับ โอเค ข้างหน้าโรงเรียนบางมดวิทยานะฮะ คือตรงเนี้ยมันก็เข้าเขตบางมดแล้วแหละนะครับนะ เลี้ยวไปตามทาง อย่างที่บอกเส้นนี้ลงพระราม2นะฮะ ข้างหน้าข้ามสะพานวัดศรีสุขแล้ว นั่นไงข้างหน้าถนนพระราม2อ่ะ โอเค มาเดี๋ยวเราลอดใต้สะพานเลยนะฮะ ใต้สะพานตรงนี้ มาลอดเลย โอเค เราไปเข้าสะพานข้างหน้านะครับนะ ตอนนี้ผมใส่แมสนะ เสียงจะอู้อี้นิดนึงนะ อันนี้มันเข้าชุมชนไง เราอย่าเสี่ยงเปิดหน้านะครับ นะ โอเคยกนะครับ โอเค เดี๋ยวขอล็อกหน่อย เข้าซอยไหนวะผมลืมละ ตามคนเข้าไป
ไอ้พดมันถืออะไรมากันวะ
โอเคน่าจะมาถูกซอยนะถ้าจำไม่ผิด โอเคไปทางนี้ถูกแล้ว ไปล็อกคลอง นะ โอเค เลาะคลองไปหน่อยนะ เลาะไปได้นะ โอ้นี่น่าจะ สร้างอะไรสักอย่างคอนโดมั้ง นะครับ หรือโรงงานที่กว้างเชียว ออกมาซอยนี้นะฮะเราเลี้ยวขวาเลย ไป ผมก็บอกแล้ววันนี้ขี่แบบอ้อมนะฮะ ถ้าขี่แบบตรงนะครับนะ ก็เคยเฉลยไปแล้วนะ วันนี้ก็มาทางนี้นะครับนะให้รู้ว่ามาอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ คือที่มาทางเนี้ย แนะนำทางที่จะลงพระราม2นะโดยที่ไม่เจอรถมากกว่านะ ใช้ทางที่ผมแนะนำได้เลยนะครับเนี่ยมันก็จะไปออกเกือบวัดศรีสุขอะนะ วัดศรีสุขก็พระราม2แหละ ตามทางก่อน เพราะเดี๋ยวมันจะมีทางให้เลี้ยวไปวัดไทรนะครับ โอเคข้างหน้าก็น่าจะถึงแล้ว เข้าซอยนี้เลย นะครับ ความจำเราจำแม่นเหมือนกัน นะครับทางนี้ก็มาอีกทางหนึ่งนะเป็นทางข้างหลังนะ ทางที่แล้วมาทางข้างหน้าจำได้ปะ เนี่ย นะข้างหน้าจะมี ต้นโพใหญ่แล้วมีสะพานนะ ก็ทางนั้นที่เรามาคราวที่แล้ว นะ ที่ไปกินอะไรวะ ก๋วยเตี๋ยวเรือนะครับนะ ปากซอยวัดไทรอ่ะ เนี่ยเดี๋ยวนี้นิดเดียวก็ถึงแล้ววัดไทร โอเค เลาะชุมชนไปหน่อย มาถึงแยกนี้นะครับก็ถึงแล้ว ร้านค้าปิดหมดเลย พอมาถึงประตูสีเขียวนี่เลี้ยวก็ถึงแล้ว เนี่ย จักรยานยี่ห้อทอเว้ย มีโลกิหรือเปล่า โอเคข้ามไปวัดไซ ไปหาที่นั่งกิน มันต้องมีนะที่นั่งกินนะพอมีโควิดตลาดดูเงียบเหงาเนาะ ดูอะไรอะไรก็ปิดนะ นี่ครับมาถึงวัดไทรแล้วนะ ก็เดี๋ยวไปดูในวัดน่าจะมีที่นั่งกินอยู่นะทำแบบนี้มาหลายคลิปแล้วนะ มาหาที่กินตามตลาดน้ำหรือตามวัดนะครับนะ ก็เดี๋ยวพอพ้นเดือนนี้นะครับนะก็ คลายล็อกดาวน์ก็น่ากลับมากินได้นะแต่จะได้คลายล็อกดาวน์จริงหรือเปล่าก็ยังไม่รู้นะครับนะเพราะตอนนี้โอ้โห ที่ล่าสุดที่ผมดูข่าวเมื่อวานนะติดกันวันละ 8,000 คนเลยนะฮะ แต่อีกไม่กี่วันผมจะได้ฉีดเข็มแรกแล้วนะก็ขอให้ได้ฉีดแล้วกันนะถ้าไม่เจอโรคเลื่อนก็ต่อให้เจอซีโนแวคก็ต้องฉีดนะฮะตอนนี้มันเลือกไม่ได้แล้วนะ ดีกว่าไม่มีอะไรป้องกันโอเคลงไปนะครับหาที่กินกัน นะครับ เดี๋ยวไปดูในวัดนะครับมีที่ตรงไหนกินได้บ้างนะ อย่าบอกนะต้องศาลาวัดอีกแล้ว กินตรงไหนดี ตรงนู้นก็ได้นะ ที่ศาลาวัดตรงนู้นมีคนนอนอยู่ โอเคไม่รู้จะกินตรงไหนก็ยืนกินแม่งตรงเนี้ย นะซื้อมา3ห่อไม่รู้อะไรบ้างนะเนี่ย โอเคแกะห่อนี้ก่อนนะครับ โอเคครับอันนี้น่าจะทะเลอ่ะนะเพราะมีกุ้งมีหมึก ก็นี่นะครับคั่วทะเลเดี๋ยวจัดอันนี้ก่อนอ่ะเก้าอี้ไม่มีด้วยนะครับนะยืนกินก็ยังดี อ่ะเทน้ำจิ้มครับ ราดไปเลย แหม ช่วงนี้อาศัยกินตามวัดนะครับนะก็มันไม่มีที่นั่งอื่นนอกจากในวัดแล้วแหละเนี่ยผมกินเนี่ยนะครับนะ ก็อยู่ใกล้เนี่ยเขาไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะ ข้างในมีกองนะครับ เขาว่าเป็นเจ้าเด็ดของจอมทองเลยลองกินดู โอเคเปลี่ยนกล้องนะครับนะ ก็ยืนกินนะครับนะ ลำบากลำบนเพื่อได้ถ่ายคลิปนะครับ ดูมีอะไรบ้าง มีหมึกนะครับ มีกุ้งนะ อันนี้ครับหมึกนะฮะ จัดไป ผัดใช้ได้เลยนะครับนะ นี่คือจุ้ง กุ้งทะเลนะ ไม่ใช่กุ้งน้ำจืด ก็มีอีก2ห่อนะครับนะก็มีไก่แล้วก็แฮมเบคอน โอเค ไอห่อนี้ผมว่าคั่วไก่นะครับนะ นี่นะครับน้ำตาลนะครับ เท นะ กินทั้งห่อเนี่ยขี้เกียจจัดจาน นะครับ จัดมาครับไก่ เยี่ยมยอดนะครับนะไก่นี่ก็น่าจะเป็นไก่หมักนะครับนะเพราะว่านุ่มดี ว่าอร่อยดีนะร้านนี้ นะ มาจัดไป โอเคมาดูห่อต่อไปครับแฮมเบคอน ไม่ต้องใส่ซอสอ่ะร้านนี้เขาก็ผัดอร่อยดี นี่ครับเบคอนนะฮะ เค็มๆมันๆ โอเคจัดไปเบคอนคำสุดท้าย โอเคครับผมอิ่มแล้วเดี๋ยวไปแล้วโอเคกินเสร็จแล้วนะฮะก็กลับมาที่หน้าวัดไซกันนะฮะ นี่แหละครับช่วงโควิดนะฮะไปที่ไหนก็ล็อกดาวน์ไปที่ไหนก็นั่งกินไม่ได้นะหวังว่าเดือนหน้านะครับนะสถานการณ์จะดีกว่านี้นะโอเคครับงั้นเดี๋ยวผมไปดีกว่านะฮะก็ถ้าเกิดหากชอบนะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยแล้วกันนะฮะ กด Subscribe ให้ด้วย แล้วคลิปหน้าผมจะพาไปไหนก็คอยติดตามนะครับ สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายครับ